อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ อ่ะวันนี้อยู่กับเจ้า เอส เค ร้อย ทำงานชั่วโมงครับ ปองจอดได้นี่เนาะ อะไรนี่เนาะ ตุเจ ได้นี่
Đây ní biết ở tụ nuôi chè đấy.
อ่าอันนี้เต้ยกใกล้ๆดักข้างๆบ้าน
ดักข้างๆนี่
แต่บางส่วนก็อันน่ะได้หรือบานกระดาษใช่นะ
อ๋อ มันก็ต้องเปิดส่วนที่นั้นมันต้องเปิดขึ้นไปบนแหละ
อายุเกิดไอ้ช่วงวันที่โตเขาเข้ม
เอ๊ะ กุญแจรถอยู่ไหน นี่ครับกำแพงมันพังครับเดี๋ยวจะ เอ่อแคลิ่งขุดเอาดินออก นู่นนะครับจากกำแพงด้านหน้านู่น แล้วก็ยาวมานี่ครับ มานี่ มาถึงนี่ครับ ต้องเอาดินโยนขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวผม ติดเครื่องเจ้า เอส เค ร้อยก่อน เช็คเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวดูไฮลิกก่อนนะ ขาดไหม โอ้ไฮลิกไม่ขาด วันนี้ขับเองครับ ขับเองนักเลงพอ อุ่นเครื่องก่อน เดี๋ยวดูดูงานก่อนเดินดูงานก่อน ลีโอลีโอ ขึ้นมายืนนี่แหละบอง เรือนี่ใช่พองเด้อ
ฮะ
เก็บอันนี้ออกด้วย เพราะว่าแมคโครมันต้องขึ้นมายืนบนนี่แหละ ครับมันต้องมายืนนี่แล้วก็ขุด ขุดแล้วก็โยนดินมาใส่ฝั่งนี้
แต่ต้นนี้ไม่ได้เอาออก
ไม่ครับเอาออกแต่ตัวนี้ เนี่ย
โอเคแต่คนเดียวนี้
นี่
ไอ้
ไอ้ผ้าตะแกรงเนี่ย
ตะแกรงอ่ะ
เอาออกเลยตา เดี๋ยวผมจะขุดดูไอ้ตรง เอ้ไอ้คานนี่มันโตกันเลยบ่
โต
โตกันยาวเลยบ่ เดี๋ยวผมจะขุดตรงนี้ก่อนเนาะ
อืม
ให้มันเห็นคานแล้วก็ให้เขามาตัดตรงนี้ออกก่อน
เปิดก่อน
แล้วผมจะขุดดินขึ้นมา มันอยู่ตรงไหนวะ
โอ้
โอ้
ตรงตรงกันไง
เสามันอยู่ตรงนี้บ่พี่
ฮะ
เสาอ่ะ เนี่ย คานมันอยู่ตรงไหนนี่
ใช่ใช่ประมาณนี้แหละ
อ๋อ เดี๋ยวต้องเปิดหาคาน
มันมันเบี้ยวนิดนึงนะไอ้ไอ้อันเนี้ย
อืม
จะอยู่ร่องร่องนี้แหละ
ครับ
เหมือนไอ้เหมือนอันเนี้ยมันมันดึงไปด้วยแล้วนี่
อ๋อ
มันถึงได้ได้เอียงไปนิดนึง
ครับ
มันดึงทั้งยวงไปเลย
มันต้องเปิดดินตรงนี้ออกด้วยนี่
ใช่เปิดเปิดได้เลยนี่ตรงนี้
เปิดออกก่อน ครับ
เปิดออก
ไม่งั้นมันจะหนักไปทางโน้น
ใช่ เนี่ยจะเลย
ฮะ
ใกล้ไอ้ไอ้ที่ตรงนี้
ครับ
ได้เอา
โยนมาใส่นี่ ตรงนี้จะตอกเสาเข็ม นี่มันจะตอกเสาเข็มแล้วก็เสียบแผ่นสำเร็จลงบ่
ใช่
อ๋อ
นี่มันก็ประมาณนี้เพราะว่าไอ้ตัวตัวตอกอ่ะตัวมันมันเหวี่ยงด้วย กินพื้นที่ไงก็ประมาณ เออก็ช่วงนี้แหละ
เฮ้ยแต่ช่างต่อเขากำลังมาเนาะ
อืม
ใช่ไหม
เขายังไม่มาแต่เขาจะมาดูให้ก่อนว่าขนาดไหน
ไม่ไม่เขาจะมาดูว่าเขาจะยืนรถยังไงยังไงไงเขาต้องมาดู
ใช่ ตัวตอกอะพี่เคยเห็นอยู่เขาจะต้องตั้งฝั่งนี้ แล้วเขาจะ
อ๋อ
เหมือนมันลูกดิ่งเนาะมันก็ทิ้งทิ้งเรียงไล่ไล่ไปทางโน้น
ครับ ครับ เดี๋ยวผมจะขุดหาเสาเข็มก่อน ไปดูฝั่งนู้นก่อน อึ๊บ เอ้ยขุดหาคาน โอ้ดินเยอะเลยนี่ ต้องโยนดินขึ้น แมคโครต้องเดินขึ้นมาอยู่บนนี้แหละต้องมาเหยียบข้างบนเนี่ย แล้วก็ขุด ดึงดินขึ้นมานี่ดึงดินขึ้นมานี่ อยู่ข้างล่างไม่ได้หรอกเพราะว่า มันจะทำยากครับมันจะโยนดินขึ้นมายากมัน ค่อนข้างจะสูงหน่อย โอ้สูงมากเลย นี่ไง โอ้พังไม่อยู่เลยครับ มันสูงเด้ถมดินสูงไง มันต้องมีดินข้างๆนี่โปะไปถึงคานบนนั่นน่ะมันถึงจะอยู่ นี่ไงคานตรงนี้ ต้องมาเจาะให้เห็นเห็นคานล่างแล้วก็ ให้คนงานมาตัดออกก่อน ตัดเหล็ก ตัดคานนี้แล้วก็ดึงคานออกมาครับถ้าไม่ใช่คนตัดมันจะลามไปนู่นเลยถ้าเอาแมคโครดึงอ่ะ มันจะแตกไปหมดเลยครับ จัดไปวันนี้ ขับเองเลยครับ ลุย ระบบดีมากคันนี้ เสร็จงานนี้เดี๋ยวเอาไปล้าง เปิดแอร์ก่อน อึ๊บ นี่ เสียดายแต่ไม่มีเพลงฟังนี่แหละ ได้สิ ดูน้ำมันก่อน กี่ขีดวะ เติมไปเมื่อกี้สามแกลลอน โอ้ครึ่งถังสบาย เมิดมือ เอเย็นครับ น่าจะทั้งวันนะวันนี้อยู่ตรงเนี้ย ผมว่าทั้งวันแน่นอน แต่กำลัง คิดอยู่ครับว่าจะอ่านงานยังไงว่าทำยังไงดีเนาะนี่ เดี๋ยวดูเวลาก่อนได้เลิกหรือยัง โอ้ เก้าโมงยี่สิบเอ็ดแล้ว เดี๋ยวสักเก้าโมงครึ่งยังค่อยลงเนาะ เก้าโมงครึ่งค่อยลง เดี๋ยวผมจะลองเจาะ เจาะคานก่อนหน้าหลังก่อน เจาะคานหน้าหลังเอาไว้ให้คนงานเขามาตัด แล้วเราก็ยังค่อยเวียงดินนี่ขึ้นไปข้างบนครับเวียงขึ้นไปขึ้นไป พอเขาตัดเสร็จเราก็ ลงมาข้างล่างแล้วครับดึงคานออกมาเลยดึงคานออกมา แล้วก็ใช้รถขนออกครับ วันนี้อาจจะไม่มีคลิปให้ทุกท่านได้ดูเท่าไหร่เด้อ เพราะวันนี้รับหน้าที่ ขับเจ้า เอส เค หนึ่งร้อยครับ ทำงานชั่วโมงก่อน เอา เดี๋ยว พรุ่งนี้น่าจะพาไปดูซุปเปอร์เกรดนะครับ สีก็ อ่าสีน่าจะมาถึงวันนี้นะตอนบ่ายๆน่าจะมาถึงครับสี สั่งสีไปเพิ่มอีกสามลิตรครับ ก็น่าจะพอนะครับเดี๋ยวก็ไปดูกันต่อกับเจ้าซุปเปอร์เกต ถ้าสีพอนี่ผมว่ามันเสร็จไปแล้วตอนนี้น่าจะได้ประกอบชุด ซุ้มบังโคลนอะไรแต่งน่าจะได้ใส่แล้วแหละ วอร์มเครื่องก่อน วอร์มไฮดรอลิกก่อนครับ โอ้เร็วจัดเร็วจัด ขับดีมากเลยครับเนี่ยระบบดีมากครับ สุดจัดเลยอ่ะ ดูอ่ะ อ่าบุกี้เร็วมาก ก่อนที่เราจะทำงานนะครับสำหรับ แมคโครนะครับ ต้องอุ่นเครื่องไว้หน่อย สักประมาณสักยี่สิบนาทีครับแล้วก็วอร์มไฮดรอลิกหน่อยครับ วอร์มไฮดรอลิกหน่อย นี่ อู้เร็วจริงๆเลยยืด arm เร็วมากเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการแสดงก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านครับ สวัสดีครับผม